ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็จะพาท่าน ไปชมคลิป วัวกินหญ้านะครับ นี่ก็จะพา ไปดูก่อนอื่นก็ดูก่อนครับหญ้าที่เอามาให้วัวนะครับ กำลังกินกัน นะครับ ครับวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ไปขนหญ้ามาให้วัวนะครับเป็นรถซาเล้งนะครับ ซาเล้งติด พ่วงข้างนะครับแล้วก็จะมีเข่ง ไปใส่หญ้าให้วัวนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ หญ้าที่ตัดไว้เมื่อเช้าลุกมาตัดประมาณสัก หกโมงกว่าๆเจ็ดโมงครับตัดหญ้าไว้ แล้วก็กลับไปกินข้าวนะครับไปสายหน่อยก็มา ขน มาให้วัว ซาเล้งไปแล้ว นี่นะครับเป็นหญ้า ที่ปลูกไว้นะครับ คือเมื่อก่อนนี้เป็นปลูกเนเปียทีนี้เนเปียมันเริ่มตายครับก็เลยปลูกเป็นแพงโกล่าพอ ปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับใช้น้ำรดเป็นน้ำ บาดาลนะครับน้ำสูบมามันก็เลย จะเป็นหญ้าหวายมาขึ้นแทน แพงโกล่าก็ไม่ค่อยขึ้นนะนะครับก็เป็นหญ้าหวายที่จำนวนมากครับ ก็ไม่เป็นไรครับหญ้าหวายวัวก็กินดีเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับมา จะถึงที่หญ้าที่ตัดไว้เมื่อเช้านะครับแน่นะครับ ถึงแล้วครับ หันรถกลับครับ เดี๋ยวถึงแล้วครับเดี๋ยวจะพาท่านไปชม ตอนนี้ จอดรถให้สนิทก่อนครับ